จะนอนก็นึกถึงน้องตลอดเลยใช่ไหม
ครับ ผมอยากจะได้เขาคืน กลัวเขาจะอดกลัวเขาจะลำบาก
อืม ครับ
อยู่กับผมไม่อดไม่อยากผมห่วงเขา
ครับ
อืมคุณตาเลี้ยงมาตั้งแต่เล็กเลยเนาะ
อืม
ตั้งแต่เกิด
โอ้โห
ใช้รถไหมไม่ใช้ยืมกุญแจหน่อยจะไปไหน จะเอาเสื้อผ้าไปปะให้ช่างเขาเย็บจะเตรียมตัวจะทำงาน
ค่ะ
เขาว่างั้นนะเนาะ
อ่าอ่า
ที่คำนี้มันทำหลอกให้ผมตายใจว่า
อ่า
จะไปทำงานก็ถ้าเราขวางมันก็จะไม่ใช่
อ่า
ก็เลยบอกว่าเอาไปก็เอาไป
ค่ะ
ก็ให้กุญแจไปก็ เรียกลูกไอ้คนเล็กผมเลยนะ โจ๊กขึ้นรถมันก็เด็กอะเนาะมันก็โดดคร่อมกับท้ายไปกับแม่มันเลย ผมมาคิดดูที่หลังเอ้า ไอ้หาไม่น่าให้ไปนะเนี่ย เที่ยงก็ไม่มา บ่ายก็ไม่มามันไม่ใช่แล้วเนี่ย ก็จนป่านนี้ก็ไม่มา
ครับ
แหกตาผมได้
อันนี้ไปแจ้งความมาแล้ว ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าไงนะ
เขาก็บอกเขาจะช่วยเหลือแหละเขาก็ลงเฟซลงอะไรต่ออะไรตามหา
ครับช่วยตามหานะ วันเกิดเหตุน้องเล่นอยู่ตรงนี้เลยเหรอ ครับ
ลงจากรถผมเนี่ย
อ๋อลง
เพราะเขาไปกับผมมา
ครับอืม
แล้วแม่เขาก็จอดรออยู่ตรงเนี้ยเขาก็เรียกมาเนี่ยขึ้นรถจากตรงนี้ไป
ครับ เขาโตหรือยัง
อายุ43
อืมครับ
เขา จบม.6 ม.7 ไม่จบ
เห็นเขาว่าเขามี ปัญหาทางสมองหรือไงครับอืม
ใช่ใช่ใช่มีบ้างมี
ครับ
ถ้าเราคุยกันธรรมดาเงี้ยถ้าไม่กระโชกห้างๆนะเขาก็ไม่ผิดปกติ
ครับ ครับ
แล้วเขามีจุดประสงค์อะไรถึงเอาน้องไปอะคะ
ผมคิดอย่างนี้นะโดยส่วนตัว คิดว่าคงเอาไปขาย
หืม
อืม
เพราะคนแรกเขาขายไปทางนี้
อ๋อ
ครับ
ตอนนี้อยู่ม.5 แล้วมั้งเนี่ยม.4 ม.5 แล้วมั้ง
โอ้
เขาเคยเอาไปขายแล้วเหรอ
เขาเคยขายเหรอคะ
นี่ที่ผมสงสัยคือเอกสารที่ผมเอามาไว้ไป เรียนนะทางโรงเรียนนะเอาไปหมดอ่ะ
ครับ อืม
ถ้าเอาไปเลี้ยงจะเอาไปทำไมอ่ะ
เอ๊ะแต่เขาเป็นแม่นะ
เขาเป็นแม่มันไม่ใช่นี่เราต้องดูด้วยแต่ว่าสาเหตุคือผมเอามาเลี้ยงตั้งแต่เล็กอ่ะ
ใช่ไม่ใช่เขาจะเอาลูกไปขายเชียวเหรอลุง
อืม
เอ้าก็เขาขายมาคนหนึ่งแล้ว
ลูกเขาแท้ๆเลยใช่ไหมคะเนี่ย
อืม
ขายแต่ผมก็เอามาเลี้ยงไอ้คนโตที่เอาไปขายผมก็มาเลี้ยงตอนนั้นผม
ครับ
ทำงานอยู่ในเขื่อนเนี่ยผมเป็นเจ้าหน้าที่เขื่อนเนี่ย
อืมครับ ครับ
ผมก็มาเลี้ยงอยู่เขาก็มาเอากลับไปนะไป
อืม
ครับ
ก็หายไปเลย
โอ้ย
อืม
แต่คนนั้นผมไม่ได้ติดตาม
อืม
ค่ะ
แต่คนนี้ผมไม่ยอมเพราะว่า
ค่ะแล้วได้เบาะแสอะไรบ้างไหมคะตอนเนี้ย
ครับ
ยังเลยเนี่ยยังเงียบอยู่เลยนะ
ครับตะกี้ที่ออกไปนี่ไปหามา
หาทุกวันเลยใช่ไหม
ไปหาจุดไปหาเบาะแสคือที่ผมไปตะกี้นี่มันคนที่ผมไปเนี่ยเขาเคยขายไอ้ผลไม้ด้วยกันอยู่ตรง
แถวไหน
ค่ะค่ะ
ปากทางเนี่ย
ครับอืม
ค่ะค่ะ
แล้วผมไปตามเขานี้ก็ไม่เจอเบาะแสไม่เห็นอะไรฮะไม่เห็นคือเบาะแสเขาบอกว่ายายคนเนี้ยเขาเช่าบ้านอยู่ตรงไอ
เขาเห็นใช่ไหม ก็เลยไปดู อ๋อค้รับ
เลยตรงสี่แยกไปในเลี้ยวขวาจะไปอุทัยเรานะ
ครับอืมอืม
ร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์น่ะขวามือน่ะเขาเช่าอยู่ตรงนั้น
อ่า อ่า
แต่ไปแล้วไม่มีแล้วผมก็เลยได้เบาะแสว่าบ้านผัวเขาอยู่ ห้วยทราย
ครับอืม
ผมก็ไปห้วยทรายเมื่อเช้าเนี่ยไปห้วยทรายก็ไม่เจอ
ก็เลยไปดู
ไม่มีใครผัวก็ไม่เจอผัวเขาขายของอยู่ในตลาดนะ
อืม อืมครับ
ขายผลไม้ในตลาดเมียเขาก็ไม่เจอกัน